บุฟเฟ่ชาบูสุดคุ้ม ครบทั้งหมู เนื้อ ซีฟู้ดแบบจุกๆ รวมกว่า 60 เมนู กินได้ไม่อั้น 2 ชั่วโมงเต็ม แค่ 219 บาท
สวัสดีค่ะ ชอบกินพาชิมวันนี้นะคะ เราพามากินบุฟเฟ่ต์กันที่ร้านเจริญรสชาบูค่ะ และในคลิปนี้เราก็มีแจก voucher ให้กินบุฟเฟ่ต์ฟรีกันอีกเหมือนเคย
เย้
แจกทุกคลิปจริงๆนะคะ ติดตามกันไว้ดีๆไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน นี่เราจัดมาแบบเต็มโต๊ะเลยนะคะ พร้อมกินมากๆสำหรับตัวน้ำซุปนี่ที่นี่เขาเลือกได้
เยอะครับเยอะ
2 แบบนะคะทุกคน ของเราสั่งเป็นน้ำดำกับน้ำซุปหม่าล่าค่ะ แล้วเขาจะมีน้ำใสกับต้มยำด้วยนะ เราเลือกได้เลย
นี่
มาเดี๋ยวมาเริ่มจากเนื้อกันก่อน อันนี้เป็นเนื้อริบอายค่ะพาดาดอน เนื้อนุ่มมากเฮ้ย
กลืนน้ำลายทำไมวะตรงนี้
ขออีกนิดนึงเดี๋ยวจิ้มน้ำจิ้มสักนิดนึง
โอ้โห
มันนุ่มละมุนกว่าที่คิดเลยอ่ะ แล้วกลิ่นเนื้อมันแบบดีค่ะ มาแบบหอมๆด้วยให้เราได้กลิ่น อร่อยมาก ขอชิมน้ำซุปหน่อย เป็นแบบน้ำซุปหม่าล่าที่ซดได้เลย ไม่ได้เข้มจนเกินไป แล้วก็มีแบบเผ็ดๆที่ปลายลิ้นชาๆหน่อย สึกคอเปิดพร้อมกินหมูค่ะ อันนี้เราจะเอา3ชั้นสไลด์นะคะ พาดไปแล้วก็ใส่ชีสเข้าไปตรงกลางแบบนี้ค่ะ
นี
แดน่ซึ่งตัวชีสเนี่ยนะ
เว้ย
เราสั่งเพิ่มได้นะคะ 29 บาท เราก็จะเอาน้องหมูเนี่ยมาห่ม โอเคแล้วเราก็จะเอาด้านดำไหมหมูดำแดน
นี่
โชว์ความยืดนิดนึง เป็นไง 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 เป็นไง
โหโหโหตึงจัดเลยครับ
ตึงตึงตึง
อุ้ยชิ้นนี้ใหญ่มากคุณแม่
อันนี้อร่อยมาก ชีสคือฟินมากเลยค่ะ หอม แล้วตัวหมูคือนุ่ม มันเขาแบบกำลังดีด้วยอ่ะ อร่อยมาก เครื่องติดเหรอ
เครื่องติดแล้วนะ
มาต่อที่หมูสันนอกไหมหมูสันนอกไหมจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วบ้าง นี่หมูสันนอกอร่อย นุ่มกว่าที่คิดมากเลยค่ะ มันได้ความรู้สึกของหมูแบบเต็มๆ ไม่ได้มีมันแทรกอ่ะ แต่นุ่มมาก
อืมแต่ยังนุ่มอยู่
อร่อยอร่อย ก็คือน้ำดำมาตรฐานมีความเค็ม มันจะมีบางคนที่จะเหมือนเอาลวกหมูในน้ำดำแล้วก็ไปจิ้มไข่ใช่ปะให้มันเหมือนตัดเค็มน้อยลง ก็กินก็ได้
อืมว้าวว้าว
หมูลาวาเขามีไข่มาด้วย เราจะตีไข่ค่ะ
ดูนุ่มเนาะ
เคลือบใช่ใช่คือถ้าเอาไปชุบไข่ก่อนเลย น่าจะทำให้หมูแบบนุ่มยิ่งขึ้น
อืม
ได้แล้วหมูลาวา นุ่มมาก นวลมาก หอมไข่ด้วย อร่อยเอามาต่อที่ซีฟู้ดกันบ้างนะคะ ร้านนี้มีทั้งกุ้งหอยหมึกปลา เราจะเอามาทั้งหมดเลยค่ะ แล้วเราจะเอาเส้นใส่ด้วยค่ะ แบบนี้
ว้าว
ค่ะ เราจะราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปด้วยแบบนี้ ได้เป็นเมนูยำมาม่าทะเลค่ะ
ว้าวหอยดูแบบใหญ่มากเลย
อ่ะ งั้นเริ่มเลย ไข่เขาสดนะ กุ้ง เว้ยกุ้งก็ดีซีฟู้ดที่นี่สดดีมากเลยค่ะแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดจะแบบรสจัดดีค่ะเผ็ดนิดๆเราพูดถึงน้ำจิ้มที่เนี่ยเขามีน้ำจิ้ม3แบบนะคะก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่แหละก็มีน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็น้ำจิ้มสุกี้ด้วยถ้าเกิดว่าใครมานะคะแนะนำว่าให้สั่งอันนี้ด้วยขนมจีบต้มเนื้อแน่นอร่อยเต็มคำมากส่วนพวกผักกับเส้นต่างๆเนี่ยนะไปตักที่โซนได้เลยค่ะแล้วก็ของกินเล่นก็มีนะคะมีทั้งเกี๊ยวมีทั้งไส้กรอกแล้วก็มีลูกชิ้นนึ่งด้วยส่วนเนื้อสัตว์นะคะเราสามารถสแกนสั่งได้เลยจากที่โต๊ะแล้วเดี๋ยวน้องหุ่นยนต์เนี่ยจะเอามาเสิร์ฟให้สะดวกมากๆน่ารักด้วยราคาบุฟเฟ่ต์นะคะอยู่ที่219 บาทส่วนน้ำดื่ม refill กับของหวานเนี่ยเพิ่มอีก39 บาทค่ะ
โอ
ของหวานของเขานะก็จะมีเป็นไอศครีมคือมีรสให้เลือกแบบเยอะแยะมากๆเลยค่ะ
้ วิจริงสายรักไอติมนี่ชอบแน่นอน
จริงจริงแล้วก็มีเฉาก๊วยด้วยนะคะสามารถนั่งกินได้2ชั่วโมงเต็มๆเลยทุกคนร้านเขาปิดเที่ยงคืนด้วยก็คือชวนเพื่อนมานั่งกินไปได้ยาวๆเป็นชาบูมื้อดึกนี้
อุ้ยเอาใจคนนอนดึก
จริงเนื้อต่างๆของเขาเนี่ยก็คุณภาพดีซีฟู้ดก็สดยิ่งเทียบกับราคาคือแบบคุ้มเกินคุ้ม
อ่ะวันนี้ชอบเมนูอะไรที่สุด
วันนี้ยกให้เนื้อริบอายดีที่สุดคือเนื้อที่นี่เขาหอมนุ่มละมุนประทับใจเลยค่ะต้องมาลองนะที่เจริญรสชาบูค่ะ
เยี่ยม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 อ่ะแจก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 
มีแจก voucher นะคะให้กับเพื่อนๆชาวชอบกินค่ะเป็น voucher กินบุฟเฟ่ฟรีที่เจริญรสชาบูนะคะแล้วก็ refill เครื่องดื่มกับของหวานฟรีด้วยแจกให้จุกๆ18 รางวัลเลยค่ะ
โอ้โห
สามารถไปทานสาขาไหนก็ได้นะรายละเอียดกติกาก็ไปดูได้ใต้คอมเมนต์ค่ะ
ยิ่งทำยิ่งแจกเยอะนะรายการเรา
จริง เราแจกแบบจุกๆจริงๆค่ะยังไงฝากติดตามชอบกินพาชิมด้วยนะแล้วพบกันใหม่ตอนหิวค่ะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดี